แนวทางสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ได้ยิ้มหวานกันไปสำหรับแนวทางหน้าช่องที่ผมให้ไปทั้งหมดสามคู่นะครับผมที่ผมให้ไปก็กินเต็มทุกตัวนะครับแล้วก็อย่างเมื่อคืนนี้นะครับผมใครที่อยู่ในกลุ่มก็ดีใจด้วยสำหรับในเรื่องแนวทางสเต็ปสามนะครับผมก็ได้ยิ้มหวานกันไปและไหนจะเป็นในเรื่องของตัว วี พี บอลงานก็มาครบนะครับผมก็ดีใจด้วยละกันสำหรับคนที่ได้ติดตามนะครับแต่ก็อย่าลืมอย่างหนึ่งนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราไปดูใต้คลิปไปดูหน้าช่องกันเลยนะครับและอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนที่เราไปชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมหรือคอมเมนต์ไว้นะครับแล้ววันนี้เรามาเจอกันอีกทีไลฟ์สดหกโมงครึ่งนั่นเองนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้นะผมก็เปิดหัวไปที่บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมบอลที่เราคิดถึงกันเหลือเกินอย่างคู่นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางไอ้เพื่อนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองนะครับต้องบอกว่าในเรื่องชื่อชั้นทีมเนี่ยมันมีความห่างชั้นกันอยู่แล้วแต่ถ้ามองเรื่องสถิติที่เคยเจอกันมาเนี่ยหกเกมหลังสุดครับเป็นเกมเจ้าบ้านมาเลยใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปแต่ต้องยอมรับว่าฟอร์มนอตติงแฮมฟอเรสต์ช่วงนี้เองก็ดูย่ำแย่เหมือนกันนะผมโดยการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอไปสามและแพ้ไปหนึ่งนะครับผมโดยการที่แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแต่ในเรื่องของบอลนะบอลถ้วยเนี่ยเขาก็เสมอกับทางบริสตอลมานะผมก็ต้องไปแข่งนัดต่อไปแต่ถ้าให้มองในเรื่องสถิติเกมในบ้านของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ถือว่ายังดูย่ำแย่อยู่โดยการแข่งขันห้าเกมเนี่ยชนะไปหนึ่งครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสามครับโดยในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาแพ้กับเอเวอร์ตันนะครับแพ้ไบรตันแพ้บอร์นมัธนะครับผมยังแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกก็ถือว่าเป็นเกมที่แพ้ทีมรุกหนักๆเหลือเกินนะครับผมกับการกับทีมเยือนแล้วถามว่าอาร์เซนอลฟอร์มดีไหมช่วงนี้ก็ฟอร์มแอบ drop เหมือนกันโดยการแข่งขันห้าเกมเนี่ยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสามครับโดยการแพ้ลิเวอร์พูลแพ้ฟูแล่มครับแล้วก็แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องสถิติอาร์เซนอลเนี่ยเรื่องเกมไปเยือนเนี่ยสี่เกมนะที่เขายังไม่ชนะใครครับโดยการไปเยือนแอสตันวิลล่าก็แพ้มาไปเยือนพีวีครับก็จบที่เสมอนะครับผมไปเยือนในเรื่องของลิเวอร์พูลจบเสมอแล้วก็แพ้ฟูแล่มมาอย่างที่ผมบอกว่าสถิติของทางอาร์เซนอลยังดูแบบแหม่งๆอยู่สำหรับในเรื่องเกมไปเยือนครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของตัวความพร้อมเนี่ยถามว่าดูพร้อมดูดีไหมก็ดูดีครับถามอาร์เซนอลก็ขาดเหมือนเดิมๆครับส่วนทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็จะมีเรื่องของบางตัวนะครับผมที่ช่วยทีมชาติด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวบาดเจ็บก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถ้ามองในเรื่องลำดับตารางคะแนนแล้วนะผมอาร์เซนอลชนะด้านนี้ครับจะไล่จี้ลิเวอร์พูลห่างไปเหลือแค่สองคะแนนนะครับผมและก็จะแซงแมนซิตี้ขึ้นไปด้วยเพราะตอนนี้แต้มเท่ากับแมนซิตี้ครับกับการกระทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับชนะนัดนี้นะครับผมเขาจะมีทั้งหมดยี่สิบสามคะแนนถามว่าจะได้เลื่อนลำดับไหมก็จะแค่ตามไปแค่แบบแซงเบรนท์ฟอร์ดขึ้นไปแต่ว่าถ้าให้มองโดยรวมครับมาตรฐานโดยรวมถามว่าอาร์เซนอลดีกว่าไหมก็ต้องพูดตามตรงว่าดีกว่าแต่ผมมองว่าในเรื่องของเกมรุกของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเขามีในเรื่องของจุดที่ว่าเกมรุกดูดุดันนะครับการต่อบอลการ press บอลดูแน่นมากนะผมและอาร์เซนอลเนี่ยจังหวะดันหลังสูงนะครับผมก็อาจจะโดนสวนแบบง่ายๆเหมือนกันถามว่าอาร์เซนอลเปิดมาวันนี้ถามว่าเยอะไหมนะครับผมก็ต้องบอกว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยแต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานโดยรวมนะครับก็ ต้องพูดตามตรงว่าอาร์เซนอลมันดูเหนือกว่าก็จริงแต่ผมมองว่าวันนี้อาจจะชนะไม่ขาดครับแต่ว่าถ้าลุ้นเชียร์ลุ้นสบายสุดผมแนะนำให้มองไปที่สกอร์สูงไว้ดีกว่าสำหรับคู่นี้ครับจิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางท็อฟฟี่ทีมเงินเอฟเวอร์ตันนั่นเองนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยก็จบไปที่เสมอครับหนึ่งประตูหนึ่งแต่ถ้าให้มองในเรื่องสถิติช่วงหลังวันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าฟูแล่มทำได้ดีกว่าครับโดยการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยฟูแล่มไม่เคยแพ้ให้กับทางเอฟเวอร์ตันเลยนะครับผมเป็นสถิติที่เซอร์ไพรส์มากๆแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของฟูแล่มเองแล้วนะครับผมสี่เกมหลังสุดมาเนี่ยเขายังไม่ชนะใครเหมือนกันโดยการที่เสมอไม่หนึ่งครับเสมอลิเวอร์พูลแต่แพ้กับเชลซีนะครับผมแพ้ลิเวอร์พูลในเรื่องของบอลถ้วยนะแล้วก็เสมอในนัดที่สองใช่ไหมแล้วก็พ่ายกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปถึงสองประตูศูนย์ครับก็ฟอร์มแอบดูก่ำเหลือเกินนะครับกับการกับทีมเยือนครับอย่างทางเอเวอร์ตันครับก็ฟอร์มดุ้มๆดอนเหมือนกันจากการที่โดนตัดแต้มแล้วก็ฟอร์มดีอยู่พักหนึ่งที่เอาทีมไหนก็ได้ได้หมดนะครับผมหลังจากนั้นการที่แพ้ทางฟูแล่มไปแหละนะครับผมในศึกคาราบาวครับอังกฤษนะครับโดยการแพ้จุดโทษเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าฟอร์มหลังจากนั้นก็ดู drop ไปเลยโดยการที่เสมอกับพาเลซครับในบอล เอฟ เอ เงี้ยนะครับผมได้ชนะพาเลซได้เสมอกับวิลล่าก็ฟอร์มยังดูแหม่งๆอย่างมากนะผมเท่ากับว่าเป็นสองทีมที่ฟอร์มดูร่วงอย่างมากนะครับผมแต่ถ้ามามองในเรื่องตัวความพร้อมเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าทางฟูแล่มก็แอบดูแน่นเหมือนกันขาดแค่ทางอาดามาเตาเล่ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของแนวรับที่มันเป็นตัวสำรองครับแล้วก็ในเรื่องของอเล็กอีโอบี้ที่ไปช่วยทีมชาติที่เหลือก็พร้อมหมดกับการกับทางในเรื่องของทางเอเวอร์ตันเนี่ยถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมเหมือนกันครับขาดแค่ตัวแดนกลางถามว่าสำคัญไหมก็ไม่ได้สำคัญมากครับอย่างในเรื่องของเดเล่ลี่ครับกัวไอหรือจะเป็นดูกูเล่ครับแล้วก็แนวรับจะไม่ไม่พร้อมเนี่ยจะมีโคเลแมนกับในเรื่องของอาจารย์ยังนั่นเองแต่ว่าที่เหลือพร้อมครับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินครับหรือจะเป็นในเรื่องของโอนาน่าแจ็คเฮนริสันมันก็ดูความพร้อมดูแน่นทั้งคู่ครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องความน่าปัจจุบันนะผมในเรื่องแท็กติกเซนส์บอลเนี่ยผมพูดตามตรงว่าทางเอเวอร์ตันดูเล่นมั่วมากกว่าเยอะครับทางฟูลแลมดูเล่นเป็นระบบมากกว่าแต่ในเรื่องตัวคุณภาพนักเตะอาจจะสู้เขาไม่ได้ครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องแท็กติกที่ไล่บี้กันไล่เบียดกันเนี่ยผมมองว่าแดนกลางของทางฟูลแลมมาดูแน่นมากๆครับแล้ววันนี้เล่นไม่เอาทรงอย่างทางเอเวอร์ตันเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนะครับผมในการที่จะแก้แผนนะแต่ว่าถ้าให้มองในเรื่องโดยรวมแล้วผมก็มองว่าฟูลแลมยันเสมอได้ครับเผลอๆแบบมีลุ้นแบบชนะแบบชิวๆด้วยนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเจ้าสัวน้อยฟูลแลมในบ้านยังไงก็ดุครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางเจ้าสัวน้อยฟูลแลมได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับที่ผมไปจัดให้นะครับผมก็เป็นในเรื่องของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับเล่นในบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนิวกดไปห้าประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นการแพ้ของทางแอสตันวิลล่าที่ย่อยยับมากๆนะครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องสถิติของทางแอสตันวิลล่าแล้วสี่เกมหลังสุดเนี่ยเขาไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะไปสองเสมอไปสองนัดล่าสุดก็เสมอกับทางเชลซีไปได้นะครับกับการกับเกมในบ้านของเขาถามว่าดูโดดเด่นไหมก็ต้องบอกว่าโดดเด่นมากครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาถามว่าเขาแพ้แพ้ใครแพ้เอเวอร์ตันเพียงแค่นัดเดียวครับในศึกบอลถ้วยแต่ที่เหลือเนี่ยเขายังไม่แพ้ใครในบ้านเลยสำหรับในเรื่องตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาถือว่าเป็นฟอร์มของทางแอสตันวิลล่าที่ดุ มากๆเลยนะครับกับกันกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับที่ตอนนี้มีปัญหาถาโถมครับนัดล่าสุดเอาชนะฟูแล่มมาก็จริงแต่ช่วงนี้ปัญหาถาโถมมากทั้งในเรื่องของนักเตะที่ไม่เพียงพอครับไหนจะเป็นในเรื่องของกฎ Financial Fair Play อีกโอ้โหหลายๆอย่างที่มาถาโถมมากๆและนัดล่าสุดเนี่ยเขาชนะมาก็จริงและเราก็เห็นอยู่ว่าจากการที่ขาดตัวหลักๆไปนะผมทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยก็ตัวสำรองมักจะทดแทนตัวจริงไม่ได้นั่นคือจุดที่นิวคาสเซิลแก้ไขไม่ขาดนะครับมาดูในเรื่องความพร้อมครับถามว่าเจ้าบ้านอย่างทางแอสตันวิลล่าเนี่ยถามว่าขาดใครครับขาดทางบูเอนเดียนะครับผมก็ถือว่ายังมีตัวอื่นที่มันดีกว่าครับแต่แนวรับเนี่ยทางลูก้าดีนปาตอเลสครับหรือจะเป็นไทแลนด์มิงที่มันขาดหายไปเนี่ยนั่นคือจุดสำคัญครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยก็ขาดแค่เบอร์ทางเตาเล่ก็ไม่ได้ว่าเป็นจุดเด่นอะไรมากเพราะว่ายังมีในเรื่องของโอลิวัตกินอยู่ที่โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในช่วงนี้กับการกับทางนิวคาสเซิลครับที่ยังไม่มีคารัมวิลสันครับฮาวิบานนะครับผมจะเล่นแดนกลางเนี่ยเป็นเรื่องของโจวิลล็อกนะครับผมก็ยังไม่พร้อมนะจาคอบเมอร์ฟี่นะครับผมเอเลียนแอนเดอร์สันหรือจะเป็นโตลี่ติดโทษแบนอีกแนวรับก็จะไม่มีแมตต์ทาร์เก็ตครับแต่ผมบอกเลยว่าสเวนบอตแมนก่อนเจ็บเนี่ยโอ้โหเป็น the แบกในเรื่องแนวรับของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลยแต่ณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าดู drop ดูร่วงไปอย่างมากตั้งแต่เจ็บไปเนี่ยฟอร์มหายไปเลยนะครับผมและณปัจจุบันนี้ถามว่ามาตรฐานในตัวนักเตะเนี่ยทีมไหนดีกว่าผมก็ยังแอบมองไปเอียงไปทางที่ทางแอสตันวิลล่ามากกว่าด้วยนะผมเพราะว่าในเรื่องของการเล่นเป็นทีมแล้วก็ในเรื่องตัวสำรองที่มันสามารถทดแทนตัวจริงได้และอีกอย่างหนึ่งครับนิวคาสเซิลช่วงนี้ปัญหามันถาโถมจริงแล้ววันนี้เล่นในบ้านแอสตันวิลล่าถามว่าจะผ่านไปได้ไหม head to head ถึงอาจจะดูเหนือกว่าแต่ผมก็ยังมองว่าแอสตันวิลล่าดูเหนียวกว่าสำหรับในบ้านครับแต่ถามว่าให้แบบลุ้นไปทางไหนดูสบายสุดครับเพราะว่าสองทีมนี้เป็นทีมที่มีเกมรุกดูดีกันทั้งคู่ครับก็เลยมองว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่จะสกอร์สูงครับถ้าจะเลือกจิ้มจริงๆผมก็แนะนำว่าให้มองไปที่ทางสูงคู่แอสตันวิลล่าไว้ดีกว่านะครับแต่ถ้าใครจะเลือกเชียร์ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งผมก็ยังแนะนำไปที่แอสตันวิลล่ามากกว่านั่นเองนะครับวันนี้ก็จัดไปในเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับผมตัวแรกก็มองไปที่ทางสูงนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับตัวที่สองมองไปที่ฟูลแลมครับและตัวที่สามมองไปที่ทางสูงแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สดช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะครับและใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมก็ไปดูใต้คลิปไปเลยหรือไปดูหน้าช่องเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ